Wellness Clinic นะคะ วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้มาเยี่ยมหรือว่ามาชมที่ทำงานของเรานะคะ คือ บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ซึ่ง บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic เราอยู่ในเครือของโรงพยาบาลในเครือของบางกอกดุสิต Medical Service ซึ่งจะดูแลเรื่องของการดูแลสุขภาพในการรักษาพยาบาล มีโรงพยาบาลในเครือหลายที่พี่ๆทุกคนน่าจะคุ้นเคยแล้วก็พอได้ยินชื่อกันมาบ้างใช่ไหมคะ จะมีกลุ่มของโรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ แล้วก็โรงพยาบาลสมิติเวช บี เอ็น เอช นะคะ เปาโล แล้วก็อีกหลายโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่ๆทุกคนเข้ามาเรียนหลักสูตรของ Wellness เพื่อการสร้างชาตินะคะ ก็เลยจะการที่เข้ามาเยี่ยมชมที่นี่เองก็อยากจะมาพูดคุยในเรื่องของ Wellness ในเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพในปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเทรนด์สุขภาพในปัจจุบันนี้เองเนี่ยโรคโรคได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงเทรนด์เรื่องของสุขภาพในปัจจุบันนี้เองก็คือหลักใหญ่ๆก็คือเราจะเห็นว่าสังคมผู้สูงอายุเริ่ม ขยายอายุของมนุษย์เราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราจะเห็นสัดส่วนว่าตอนปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่ะประชากรที่มีอายุเยอะมากกว่า หกสิบ ปีเนี่ยเริ่มเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ และในอนาคต สองพันยี่สิบ สองพันสามสิบ สองพันห้าสิบ จากกราฟอันนี้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจาก สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างประชากรเปลี่ยนแปลง ประชากรเด็กหรือว่าอัตราการแรงเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสาม ปีและในผู้ชาย เจ็ดสิบห้า ปีในผู้หญิงกว่าผู้ชายสักเล็กน้อยนะคะ แต่สิ่งที่เราคำนึงกันมากขึ้นว่าเมื่อปัจจัยสองอย่างว่าเรากลายเป็นสังคมผู้สูงอายุแล้ว ประชากรเกิดใหม่น้อยลง ฉะนั้นการทำอย่างไรให้คนที่อายุยืนยาวขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ หรือที่เขาเรียกว่ามี health span ที่ยาวขึ้น คำคำนี้ค่ะก็เลยเป็นเทรนด์ที่จะมาต่อเนื่องว่าทำยังไงให้สุขภาพยืนยาวแบบมีสุขภาพดีช่วยเหลือตัวเองได้ มาเป็นอันดับแรกนะคะดูแลร่างกายไม่มีโรคภัยไข้เจ็บได้ไหม เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ณ ปี สองพัน พอเราเก็บข้อมูลตัวเลขไปแล้ว อายุเริ่มยืนยาวขึ้นจากในยุครัตนโกสินทร์ค่าเฉลี่ยอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีนะคะ ในปัจจุบัน เจ็ดสิบสาม ปีแล้วแต่ต่อแบบเรื้อรังก่อนยุคโควิดนะคะ ก่อนที่จะมีโควิดเราแบบโอ้ยโรคติดต่อโรคแบบท้องเสียวัณโรคติดต่อเรื้อรัง โรคไม่ติดต่อเรื้อรังพวกนี้เองได้แก่ Stroke รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ ตัวเลขของประเทศไทยเองเนี่ยเสียชีวิตจากโรคไม่ติดต่อเรื้อรังถึง เจ็ดสิบหกจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในกลุ่มนี้เองก็จะมีโรค stroke เส้นเลือดสมองขาดเลือดนะคะ โรคหัวใจนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาและเพื่อนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หรือว่าคนรู้จัก heart attack นะคะ แล้วก็เข้าโรงพยาบาลทำบอลลูน อันนี้เรียกว่า ischemic heart disease นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งคือน้ำตาลในเลือดเกิน หรือที่เรียกว่าภาวะการเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ถุงลมโป่งพอง กลุ่มเหล่านี้เองเมื่อไหร่ที่ใครมีโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ หนึ่ง ต้องไปโรงพยาบาลบ่อยขึ้นนะคะ ค่าเสียค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเหล่านี้เองก็จะมากขึ้น ฉะนั้นส่งผลกระทบต่อทั้งเศรษฐกิจภาพเล็กและภาพใหญ่ของประเทศและทั่วโลกแน่นอนนะคะ ดังนั้นเองก็เริ่มมีการมองหาว่าในกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังที่จะทำให้ health span ของมนุษย์เราเนี่ยค่ะสั้นลงและมีผลต่อ life span รวมถึงเศรษฐกิจทั่วโลกเองเนี่ยคือมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะคะ ก็เลยเป็นนโยบายต่างๆทั่วโลกรวมถึงในประเทศไทยของเราก็มีการออกนโยบายที่เกี่ยวกับสาธารณสุขว่าทำอย่างไรให้ประชากรทั่วโลกกันคือเรียกว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ฉะนั้นการดูแลได้เป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวแล้วที่จะรอว่าเป็นเบาหวานค่อยเข้ามารักษานะ เป็นความดันโลหิตสูงเข้ามาดูแลนะนะคะ ในวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ในปัจจุบันเราเลยเข้ามาเริ่มในการ เน้นย้ำเรื่องของสุขภาพและมี biomarker ตัวไหนบ้าง ในเรื่องของ pillar นะคะ คือเสาหลักที่จะทำให้ชะลอความเสื่อมและช่วยเหลือตัวเองของร่างกายได้ ดีมากๆและเข้าใจง่ายก็แบ่งออกเป็นสิบด้านด้วยกันนะคะ เรื่องของอาหารการกินนะคะ เรื่องของการนอนหลับพักผ่อนอย่างเหมาะสม เราอาจจะเจอความผิดปกติ ถ้าเราเจอเร็วรักษานะคะ เรื่องของการให้วัคซีนกับร่างกายนะคะ ว่าบางเชื้อโรคพฤติกรรมบางอย่างนะคะ ที่มีความเสี่ยงสูงก็จะทำให้ความเสื่อมในร่างกายเกิดขึ้นเร็วขึ้น รวมถึงสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะในช่วงโควิด เราก็จะพบว่าเรื่องของ mind and body เริ่มมีส่วนกระทบเข้ามาเรื่องของจิตใจมากขึ้นนะคะ ฉะนั้น ดับเบิลยู เอช โอ หรือองค์การอนามัยโลกในปัจจุบันก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของ อารมณ์มากขึ้นนะคะ จะเห็นตัวเลขเรื่องของคนไข้จิตเวชภาวะซึมเศร้า depression มากขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องจิตใจก็เป็นที่ได้รับความสนใจมากขึ้นนะคะ รวมถึงการทำจิตอาสานะคะ เพื่อ ดูแลทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะ ฉะนั้นเทรนด์เรื่องของสุขภาพในปัจจุบันเนี่ยคนผู้สูงอายุอย่างแน่นอนนะคะ อย่างที่สองทำอย่างไรให้ health span มากขึ้นนะคะ ก็แต่ว่าในเรื่องของ wellness เนี่ยคงต้องเป็นทีมหรือเป็นภาพของเศรษฐกิจก็ต้องหลายอุตสาหกรรมของเนี่ยในอดีตเราก็จะพูดถึงการท่องเที่ยวแบบ ทั่วๆไปกับอีกส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่เรามีชื่อเสียงกันมากๆ ก็คือเรื่องของ medical tourism ก่อนสถานการณ์โควิดนะคะ medical tourism คำว่า medical tourism เนี่ยค่ะคือคนเข้ามารักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ แล้วก็มาพักผ่อนมาท่องเที่ยวด้วยนะคะ ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นติดอันดับนะคะในเรื่องของ medical tourism ซึ่งเราจะเห็นว่า medical tourism ของในประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกับทั่วโลกเนี่ยค่ะในเรื่องของรายได้นะคะติดอันดับอยู่อันดับสามจุดเด่นของประเทศไทยของเราเนี่ยค่ะก็คือจะเรื่องของค่าใช้จ่ายถูกกว่าประเทศต่างอื่นๆ อย่างเช่นเมื่อเทียบกับประเทศใกล้เคียง อย่างเช่นสิงคโปร์นะคะอย่างในญี่ปุ่นเองหรือว่าแม้แต่เกาหลีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลตรงนี้ก็ จะ มีราคาที่ถูกกว่านะคะช่วงระยะเวลาการรอคอยนะคะคิวในประเทศไทยของเราไม่ต้องรอเป็นเดือนบางทีในประเทศไทยที่มีชื่อเสียงในประเทศไทยนะคะอย่างเช่นเรื่องของ ไอ วี เอฟ การมีบุตรยากนะคะการรักษามะเร็งนะคะการทำฟัน คลินิกทันตกรรมนะคะก็จะมีชื่อเสียงมากเรื่องของระบบ cardiovascular disease นะคะเหล่านี้ก็จะติดอันดับ top สิบ ในการที่คนไข้เข้ามารับบริการในเรื่องของ medical tourism และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งคือ การที่จะเข้ามารับบริการ medical tourism ในประเทศไทยจุดเด่นของประเทศไทยเลยเนี่ยคือโรงพยาบาลในประเทศไทยหลายที่มี standard ที่ได้รับการยอมรับทั่วโลกที่เราเรียกว่า เจ ซี ไอ เหมือนถ้าเป็นโรงงานก็พวก ไอ เอส โอ นะคะโรงพยาบาลเองเนี่ย standard ตัวหนึ่ง เจ ซี ไอ ที่เขาจะสามารถมั่นใจในเรื่องของการรักษาพยาบาลที่จะได้รับมาตรฐานเท่าเทียมกับนานาชาติทั่วโลกนะคะรวมถึง บี เอ็ม เอส ของเราก็ในเรื่องของการรักษาพยาบาลเนี่ยค่ะโรงพยาบาลที่ได้รับ เจ ซี ไอ หรือมาตรฐานต่างๆทั่ว ทั่วประเทศไทยที่เรามีเนี่ยก็จะมีหลายที่มากๆนะคะคราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องของการดูแลสุขภาพเรื่องของการดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะคือเมื่อไหร่ที่มีการเจ็บป่วยนะคะหรือไม่สบายอันนี้โรงพยาบาลเป็นฝ่ายตั้งรับหรือที่เรียกว่า treatment แต่อีกส่วนหนึ่งคือคนที่ไม่มีโรคนะคะแล้วเรียกว่า wellness หรือเปล่าหรือว่าเรียกสุขภาพดีหรือเปล่านะคะคนที่ไม่มีโรคเลยเนี่ยจะอยู่เกรดกลางตรงนี้ค่ะคือไม่มีโรคภัยไข้เจ็บแต่นอกจากการที่ไม่มีโรคภัยมี awareness มี education เรื่องของทั้งร่างกายและจิตใจเพื่อมาสู่สุขภาพที่ดีทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจนะคะเราก็พบว่าทางด้านสาธารณสุขของเราเนี่ยค่ะแต่นอกจากนั้นเองเรื่องของสุขภาพเนี่ยค่ะยังมีเรื่องของการดูแลกล้ามเนื้อ mind and body การการนวดการ body treatment facial treatment อื่นๆนะคะการฝึกโยคะ meditation ไทชีฉีกงก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาไปสู่เรื่องของ wellness สุขภาพดีด้วยนะคะเรื่องของ spiritual ต่างๆการทำชนที่เขาอยู่นะคะรวมถึงในเรื่องของ การออกกำลังกาย physical activity เรื่องของอาหารการกินนะคะ อาหารการกินก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่ครบห้าหมู่นะคะ nutrition ยังไงเมนูอย่างไรนะคะ ในเรื่องของการ detox การควบคุมน้ำหนักนะคะ การออกกำลังกายจิมต่างๆ facility พวกนี้ก็อยู่ในธุรกิจของ wellness ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเราจะดูว่าจากเมื่อกี้กราฟที่อะไรที่จะนำไปสู่ให้มันไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไปถึง wellness ที่หมอเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนแรกว่าคงต้องมี หลายภาคส่วนทั้งในชุมชนสังคมและธุรกิจหลายๆด้านช่วยทำให้
ว่าในปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าตัวเลขของ เศรษฐกิจเรื่องของ wellness เนี่ยมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็เป็น
ร้อยกว่าล้าน สองร้อย กว่า billion นะคะ Wellness Tourism เจ็ดร้อยยี่สิบ billion ยู เอส ดอลลาร์นะคะ Personal Care Beauty ประมาณพันล้านนะคะ แล้วก็สปาประมาณ หนึ่งร้อย กว่าล้าน หรือว่า Physical Activity ก็ แปดร้อย กว่า billion ยู เอส ดอลลาร์ จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของ Wellness มีตัวเลขที่ใหญ่มากๆนะคะ รวมถึงถ้าเรามาดูกันว่า ช่วงสถานการณ์โควิดเป็นช่วงที่เศรษฐกิจทั่วโลกเนี่ย มีตัวเลขที่ลดลง อย่างเช่น Wellness Real Estate คนอยู่บ้านมากขึ้น จะปรับปรุงบ้านยังไง เรื่องเทรนด์ของที่พักอาศัยเริ่มมามากขึ้นนะคะ เรื่องของ mental wellness ตัวเลขเริ่มมีการเก็บมากขึ้น เรื่องของจิตใจความเครียดต่างๆ จะดูแลยังไง เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ Public Health Care หรือว่า Personalized Medicine Supplement ช่วงนี้ใครๆก็รู้จักซิงค์มากขึ้น วิตามินดีมากขึ้น ตัววิตามินตัวไหนที่จะ
สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรื่องของ Nutrition บวกขึ้นถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่ในภาคของการบริการนะคะ ในเรื่องของ
หรือว่าเป็นพวก Hot Spring Wellness Tourism ตัวเลขลดลงอย่างชัดเจนนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดเองเป็นช่วงที่เราไปไหนมาไหนได้ยากขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็จะพบว่าโลกเรามีการเปลี่ยนแปลงมุมมองมากขึ้นจากสถานการณ์โควิดที่แต่ก่อนใช้ชีวิตเต็มที่ไม่ต้องระมัดระวังอะไร โอ้ยโรคติดเชื้อไม่มาแล้ว พอมีสถานการณ์โควิด สองพันสิบเก้า ขึ้นใช้เวลาประมาณ สอง ปี คนเริ่มตระหนักถึงสุขภาพมากขึ้น ถึงแนวทางป้องกัน ถึงแนวทางการทำอย่างไรให้มีสุขภาพดีนะคะ พลิกวิกฤตเลยกลายเป็นโอกาสว่าโอกาสในเรื่องของ wellness เนี่ยน่าจะเติบโตมากขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ มีการ คาดการณ์ไว้ในอนาคตนะคะ ซึ่งตั้งแต่ปีสองโตขึ้นอย่างมากๆเลยเนี่ย คือในกลุ่มของธุรกิจ wellness เนี่ยจะมีการเติบโตขึ้นถึงประมาณ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปี ซึ่งในกลุ่มนั้นเองเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเลขของ wellness tourism น่าจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะปิดเมืองไปสองปีนะคะ ก็เรื่องของการท่องเที่ยวก็น่าจะมานะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่หมอขอ list ว่ากลุ่มภาคธุรกิจ wellness อะไรที่จะมีการเติบโตจริงๆก็เติบโตขึ้นทุกธุรกิจนะคะแต่อะไรที่เติบโตมากขึ้นเป็นสอง digit บ้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะก็คือเรื่องของจิมเรื่องของการออกกำลังกายการเพิ่ม physical activity wellness tourism นะคะ wellness real estate เรื่องของ spa นะคะแล้วก็ thermal mineral spring ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่จะคอยไกด์ให้เราว่าเอ๊ะเราอะไรที่ได้เป็นเทรนด์หรือเป็นความสนใจในอนาคตให้กับเราบ้างนะคะสิ่งหนึ่งที่มีความแตกต่างระหว่าง medical tourist medical ไปเสร็จปุ๊บเราหายเราก็จะไม่ไปอีกนะ wellness หรือว่าการรับบริการเป็น self awareness ไปแล้วรู้สึกดีไปแล้วรู้สึกชอบอยากกลับไปใหม่เราไปด้วยแล้วเราได้ทำด้วยเราชวนเพื่อนๆมาฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในธุรกิจ wellness เองเนี่ยคือเป็นการที่เขามีความสุขในการไปใช้บริการนะคะทำให้มีการใช้ซ้ำบ่อยขึ้นและการ spend หรือการใช้จ่ายเนี่ยก็เกิดขึ้นเรื่อยๆซ้ำหลายๆครั้งนะคะแล้วก็เขาก็สามารถนำสิ่งที่เขาได้รับมาเนี่ยไป integrate เช่นกันนะคะฉะนั้นประเทศไทยจะบอกว่าเรามีจุดเด่นของเดิมอยู่แล้วในเรื่องของ medical tourism และจะนำพาอย่างไรให้กลายเป็น wellness tourism ได้บ้างก็จะบอกว่าถ้าในกรณีของคนต่างชาติจะเข้าไปในประเทศไหนเพื่อรับบริการทางด้าน wellness ฉะนั้นจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของประเทศไทยของเราเหมือนกันนะคะแต่สิ่งหนึ่งของ wellness จากการรักษาพยาบาลไปแล้วเนี่ยรูปแบบของการท่องเที่ยวในปัจจุบันก็เปลี่ยนไปด้วยคำว่าท่องเที่ยวแต่ก่อนถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อนเราก็จะเห็นว่าเวลาคนที่มาท่องเที่ยวเน้นจุด checklist หนึ่งวันให้ได้ห้าที่นะคะสิบวันต้องไปให้ได้ครบสักสามประเทศถึงจะคุ้มต่อหนึ่งการท่องเที่ยวนะคะรวมถึงเวลาไปนอนน้อยก็ไม่เป็นไรอยากทานอาหารทอดอาหารมันอาหารที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็น signature ของประเทศนั้นนะคะรวมถึงเทรนด์ในเรื่องของการท่องเที่ยวโอ้ยทำงานในประเทศและหนักและจะของประเทศนั้นใช้เวลากับประเทศนั้นเพื่อให้รู้ว่าเอ๊ะ culture ประเทศนั้นเป็นยังไงนะคะจะสหรัฐอเมริกาค่ะเขาก็พบว่าเมื่อไหร่ที่คนที่เขาทำงานเนี่ยหมายถึงพนักงานในบริษัทเขาเกิดความเจ็บปวดเกิดขึ้นเนี่ยค่ะจะมีค่ารักษาพยาบาลสูงเมื่อเทียบกับเขาให้ พนักงานเก็บข้อมูลมามากขึ้นเนี่ยค่ะกลุ่มคนที่เป็นนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะจะค่อนข้างเป็นกลุ่มที่มีการศึกษาสูงขึ้นนะคะแล้วก็เวลามาท่องเที่ยวเขาจะไม่ได้แบบเนี่ยค่ะก็จะเป็น wellness tourism ก็มีการเติบโตมากขึ้นนะคะแล้วก็ในแต่ละ
ภูมิภาคของทั่วโลกเนี่ยประเทศไทยของเราก็จะในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยก็มีการท่องเที่ยวเป็นทริปที่จำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะคะแต่ละที่ในแต่ละแห่งของทั่วโลกของเราเนี่ยค่ะก็จะมีจุดเด่นเรื่องของ การให้บริการที่แตกต่างกันนะคะอย่างของประเทศทางมาเลเซียประเทศไทยเราจะเป็น Executive Check Up นะคะบางที่เป็นเรื่องของ Hot Spring Sauna บางที่เป็นไป Wellness Tourism เพื่อไปโยคะนะคะบางที่ไป Thermal Resort ก็คือไปน้ำพุร้อนไปพักผ่อนนะคะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีชื่อเสียงมากๆเรื่องของการ check up การดูแลร่างกายคือคนไม่ป่วยมาและเพื่อมา check up เราเป็นศูนย์ที่ check up ที่ได้รับความเชื่อถือแต่ว่าเขาสุขภาพดีอะค่ะเขาก็มองหาเรื่องของ wellness ต่อก็คงฝากพี่ๆทุกคนนะคะในเรื่องของการ สานต่อเรื่องของ wellness ให้ครบวงทุกภาคส่วนนะคะแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะตลาดการท่องเที่ยวเชิงส่งเสริมสุขภาพ สิบอันดับแรกในประเทศไทยนะคะตอนปี สองพันสิบเจ็ด จริงๆเทรนด์นี้มาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะคะก็จะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยติดอยู่ในอันดับต้นๆของเอเชียแปซิฟิกคืออันดับสี่นะคะประมาณ สี่แสนล้านบาทรวมถึงจำนวนนักท่องเที่ยวก็ติดอยู่ในอันดับสิบของโลกภายในสามปีจากจำนวนการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านครั้งแล้วก็เติบโตเฉลี่ยอยู่สามปีอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้ก็คือประเทศไทยเนี่ยจะมีจำนวนนักท่องเที่ยวเชิงสุขภาพลดลงบ้างจากช่วง สถานการณ์โควิดนะคะแต่ยังไงก็เองก็ตามเนี่ยเราจะเห็นว่าการที่เราพัฒนาเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงจาก medical tourism ไปเป็น wellness tourism ทำให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวที่มากขึ้นรวมถึงสิ่งที่สำคัญคือการจ้างงานก็จะเพิ่มประเทศไทยเราเด่นเรื่องของธรรมชาตินะคะเด่นเรื่องของอาหารการกินที่ประเทศใดไม่มีเหมือนนะคะและสิ่งสำคัญคือการบริการนะคะหลายประเทศเราไปคุยกับ คนที่หลักเขาบอกเลยว่าประเทศไทยพยาบาลหรือทีมที่ให้บริการทางด้านสาธารณสุขเองในภาคของเอกชนที่ต่างชาติเข้ามาใช้บริการเนี่ย culture ที่แตกต่างกับหลายๆประเทศที่เป็น multicultural ที่ต่างคนต่างทำงานเลิกเสร็จกลับบ้านแต่ของประเทศไทยของเราคือเราเนื่องจากว่าเรามี culture เดียวกันนะคะแล้วก็ service mind ก็มีความแตกต่างซึ่งจุดนี้เองเป็นจุดที่แม้แต่ทางสาธารณสุขเองก็มีความโดดเด่นนะคะแล้วก็เรื่องของ Thai traditional medicine การแพทย์แผนไทยนะคะการนวดต่างๆได้รับการยอมรับทั่วโลกแล้วนะคะแล้วก็เป็น medical hub ที่มีความน่าเชื่อถือมากๆนะจะเป็นภูเขานะคะทางภาคเหนือทางภาคใต้ที่มีเรื่องของทะเลที่ติดอันดับต้นๆก็เป็น destination ที่หลายคนหมายปรองนะคะรวมถึงสถานที่ทำงาน Wi-Fi ประเทศไทยของเราเนี่ย เร็วมากนะคะเมื่อเทียบกับหลายๆประเทศคุณภาพสูงนะคะแล้วก็
เป็นประเทศที่ได้รับความนิยมเรื่องของการเกษียณอายุมากติดหนึ่งในห้าของโลกเช่นกันนะคะ ฉะนั้นตรงนี้เองอีกภาคส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญว่าเมื่อไหร่ที่เราสามารถเปลี่ยนเป็น wellness tourism ได้ นอกจากในอดีตที่เวลาที่ นักท่อง medical tourism เข้ามาเนี่ยค่ะนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาจะมาอยู่กันแต่ภาคกลางนะคะก็คือเป็นเมืองที่มีการพัฒนาเรื่องของสาธารณสุขสูงสุด แต่เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเป็น wellness tourism การเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรม เรื่องอาหารการกินเข้ามามากขึ้น ก็จะมีการกระจายไปภาคต่างๆ ทั่วประเทศมากขึ้น เพื่อไปเรียนรู้วัฒนธรรม การกระจายรายได้ก็จะสูงขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นในส่วนนี้เองก็จะเป็นการบริการที่ ครบวงจรมากขึ้น หรือว่าทำให้เศรษฐกิจของประเทศไทยเติบโตขึ้น จากการที่เราเริ่มที่จะโฟกัสเรื่องของ wellness tourism มากขึ้นนะคะ โดยที่ในเรื่องของ culture เรื่องเข้ามาผสมผสานร่วมด้วยนะคะ เรื่องของการดูแลนอกจากทางด้านร่างกายก็คือการเข้าไปสู่ทางด้านจิตใจมากขึ้น ฉะนั้น activity อะไรที่ส่งเสริมให้เขามี relaxation มากขึ้น เรื่องของ meditation ก็ได้รับการยอมรับรวมถึงมีงานวิจัยทั่วโลกว่า meditation ทำให้ร่างกายเราสงบลง ทำให้ยีน หรือว่าทำให้ความยาวของสายเทโลเมียร์ยาวขึ้น ส่งผลให้เกิด longevity หรืออายุที่ยืนยาวมากขึ้นด้วย ฉะนั้น Beyond Wellness คือเรื่องของจิตใจนะคะ อาหาร herb ต่างๆร่างกายดีขึ้นนะคะ แล้วก็ตุพร้อมกับการวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ที่น่าเชื่อถือก็จะช่วยส่งผลทำให้ เราสามารถ success ในเรื่องของเป็นประเทศที่ส่งเสริมเรื่องของ wellness ได้อย่างแน่นอนค่ะ ขอพูดถึง บี ดี เอ็ม เอส อีกเล็กน้อย แต่เมื่อกี้มีวิดีโอเราจะพาทุกท่านไปหลังจาก session วันนี้เนี่ยคือเยี่ยมชม บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ของเรานะคะ ซึ่ง บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ของเราเนี่ยค่ะ คือเราก็จะเน้นเรื่องของการ prevention มากขึ้นนะคะ เป็นการตรวจสุขภาพเชิงลึกที่จะทำเรื่องของ promotion เรื่องของสุขภาพ prevention นะคะ แล้วก็ early detection เพื่อให้เกิด damage กับร่างกายเรา น้อยที่สุดนะคะ เมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมาแล้วนะคะ รวมถึงสิ่งที่สำคัญคือการส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญที่มีของเรานะคะ วันนี้ซึ่ง บี ดี เอ็ม เอส Wellness Clinic ของเราเนี่ย นอกจากคลินิกที่เราจะทำหน้าที่ในการ promotion prevention แล้วคือ Regenerative Wellness Clinic ของเราชั้นนี้ ตรงชั้นสองเนี่ยค่ะ เราก็มีการส่งเสริมให้มี physical activity ที่เหมาะสมนะคะ อยู่ที่ Musculoskeletal Clinic ที่ชั้นสาม ซึ่งก็จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือว่าการบาดเจ็บไม่ใช่ให้หยุดออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าหรืออายุเยอะแล้วเป็นสิ่งข้อจำกัดที่จะออกกำลังกายไม่ได้ แต่ยิ่งทำยังไงที่ทำให้ร่างกายเราเคลื่อนไหวและรักษาการบาดเจ็บหรือทำให้อายุที่มากขึ้นข้างในแข็งแรงแล้วก็ Aesthetic and Wellness Clinic ก็จะเป็นดูแลเพื่อให้เกิดความมั่นใจในการดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะ ก็หลังจาก session นี้ก็จะขอพาทุกท่านขึ้นไปเยี่ยม
ขอบคุณท่าน